สวัสดีครับทุกท่านนะครับ พบกันยาม ค่ำนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิด ทุกคนต่างไม่สบายใจกันนะครับ มี หลากหลายความกังวลนะครับ ก็เอาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ มาให้ชมกันนะองค์นี้เป็นพระที่เคย ผ่านการ ลงรักปิดทองนะครับ เพราะฉะนั้นการลงรักปิดทอง สิ่งที่หลงเหลือจากการกระเทาะรักออกนะครับ ก็จะเห็น คราบตังอิ้วนะครับ ที่ยังปกคลุมอยู่นะครับ ตามผิวนะครับ แล้วเนื้อท่านจะแกร่งนะครับ พระส่วนมากจะออกเนื้อแกร่งเงานะครับ เพราะว่าถูกปกคลุมด้วยรัก และ ผ่านการเวลานะครับ ผ่านการเวลาก็ไม่ค่อยได้ถูกสัมผัสอากาศเท่าไหร่นะครับ ก็สิ่งที่รับ อากาศหรือความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือพวกรักพวกทองที่อยู่ด้านหน้านะครับ พอกระเทาะออกนะครับ ก็เนื้อหาก็จะยังดูเหมือน มีความสวยงาม แต่จะนุ่มตา แต่ในความนุ่มเนี่ยจะแกร่งนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเป็นฐานแซมนะเอกลักษณ์ของพิมพ์ฐานแซมก็คือสอบล่างบานบนนะครับ สอบล่างบานบนหมายถึงยังไง ด้านล่างจะแคบนะครับ ด้านบนจะกว้างนะครับ อย่างองค์นี้ มีความพิเศษตรงคือจะมีการตัดนะฮะ ตัดแล้วมีครีบนะครับ มีครีบปิ้นออกมาให้เห็นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับของการตัดที่แบบ เราดูแล้วมันสวยอ่ะ คือเขาตัดจากด้านหลังนะฮะ ตัดจากด้านหลังปุ๊บนะฮะ เนื้อมันก็ปิ้นออกมา ข้างหน้านะครับ ซึ่งองค์นี้ยังหลงเหลือให้เราได้เห็นนะครับ ดู พุทธลักษณะของพิมพ์ฐานแซมก็คือนะครับ ฐานแซมนี่ มีจำแนกออกไปอีกก็มีนะครับ มีแบบแข้งหมอนก็มีนะครับ ตรงนี้แข้งหมอนคือแข้งจะเป็นแท่งเลย แต่อย่างเงี้ยยังเป็นท่านั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ ลักษณะวงแขนก็จะเหมือนแก้วไวน์อะฮะ เห็นไหมฮะ เหมือนแก้วไวน์ นะครับ บางองค์ที่เห็นติดชัดๆ หูฝั่งเนี้ยจะห่างนะฮะ ห่าง แต่องค์นี้ไม่ค่อยเห็นนะ องค์นี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ จะมีฐานแซม เขาถึงเรียกว่าฐานแซมนะ มีแซมบนแซมล่างนะครับ ก็พุทธคุณของพระสมเด็จวัดระฆังนี้ก็ เด่นไปในทุกๆด้านนะฮะ ครอบจักรวาลเลยนะครับ แต่คำว่าฐานแซมนี้ก็ทำให้สูงให้หนุน ให้ดีขึ้น ให้ดังขึ้น ให้เด่นขึ้นนะ หมายถึงว่าถ้าเราพูดถึงว่าฐานแซมก็คือ ทำให้แซมยังไงอะ สิ่งที่มันยังต่ำยังเตี้ยอยู่ทางมันดีไม่ดีอยู่ก็มีสิ่งที่มาสอด มาแทรกให้มันสูงขึ้นให้มันดีขึ้นนะครับ อย่างองค์นี้ผมส่องเนื้อให้ท่านดูนะครับ เนื้อท่านจะหนึกนุ่มแกร่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ในเนื้อขององค์ท่านยังมีมวลสารนะครับ มีพวกเม็ดดำนะครับ เม็ดดำ ก้อน เม็ดดำเม็ดแดงติดอยู่นะครับก็ต้องสังเกตนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งดราม่านะครับว่าไม่มีมวลสารนะครับบางสิ่งบางอย่างเรามองเห็น กล้องขนาดนี้เรามองไม่เห็นหรอกครับ นะฮะต้องใช้ขยายจริงๆแล้วก็ต้องใช้เวลานะฮะอย่างผมเอามาให้ชมนี่ก็ ดูทางกายภาพและดูผิวเผินนะฮะ ส่วนใครจะมองว่าจะเป็นพระเก๊หรือพระแท้ มันก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะเล่นพระสมเด็จวัดระฆังก็ เหมือนคนพูดกันนะฮะเล่นสมเด็จเสร็จทุกรายนะฮะ ก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ อยู่ที่คนจะเล่นนะเพราะแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันสักคนนะเล่นพระสมเด็จมาก็หลายสิบปี10กว่าปีอ่ะหลายสิบปีเดี๋ยวผมจะแก่เกินไปนะ10กว่าปี10กว่าปีมันก็ไม่เห็นมีใครจะชอบเหมือนกันสักคนนะมันจึงเป็นข้อถกเถียงกันอันนั้นพระแท้อันนี้พระเก๊อยู่เรื่อยนะฮะผลสุดท้ายก็เก็บใครเก็บมันนะครับเก็บใครเก็บมันชอบแบบไหนก็เก็บแบบนั้นนะฮะ มันจึงเป็นเสน่ห์นะฮะของการเล่นพระนะครับ ท่านดูเนื้อนะฮะดูตรงขอบซุ้มนะฮะ เนื้อท่านจะนุ่มหนึก นะฮะดูเนียนตานะครับส่วนลึกลงไปข้างในก็จะปกคลุมด้วยคราบตังอิ้วนะฮะคราบน้ำมันตังอิ้วที่ปกขึ้นมา ปกคลุมขึ้นมาแต่ว่าถูก ปกคลุมด้วยรักอีกทีหนึ่งนะฮะมันก็เลยตกค้างอยู่ตามผิวแบบนี้นะครับ เนี่ย เนื้อท่านจะมีความสวยงามมากนะครับ หนึกแน่นแกร่งดี ในพื้นผิวถ้ายังมี สิ่งที่เราได้เห็นคือการยุบย่นนะฮะยุบย่นแยกนะครับยุบย่นแยกของเนื้อนะครับบางช่วงของเนื้อเนี่ยอย่างฐานตรงนี้ก็มีการปริแตกนะฮะแตกเป็นธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับอยู่ตรงขอบนะฮะ ตรงขอบก็จะ เห็นร่องรอยนะฮะการยุบแยกนะครับยุบแยกอย่างก้อนขาวๆตรงนี้ผมคิดว่าเป็นก้อนของผงพุทธคุณนะฮะ แป๊บหนึ่งพยายามจะโฟกัสกล้องให้ นะฮะยังมีรอยตัดเฉียงๆนะครับเนี่ยนี่การแยกของเนื้อพระนะครับเห็นไหมฮะ การแยกนะฮะการเวลาเท่านั้นนะครับที่จะสร้างขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ยังลงรักปิดทองยังลงเหลืออยู่นะครับก็ออกไปไม่หมดนะฮะ นี่คือคราบปลิ้นนะฮะเห็นไหมฮะ ก็คือถูกจากการตัดลงจากข้างบนลงข้างล่างนะ ส่วนใครจะคิดว่าตัดข้างหน้าลงข้างหลังก็แล้วแต่นะฮะไม่ได้สนใจ <laughs> แต่ตำรานี้คือเนี่ยตัดเวลาเขากดพิมพ์เขา กดลงหน้าอย่างนี้ใช่ไหมกดลงหน้าซึ่งในบล็อกแม่พิมพ์อ่ะมันจะมีแค่บางๆเนี่ยบางๆนะเขาแกะพิมพ์เขาไม่ได้แกะลึกมาจนถึง ลึกมาจนหนาอย่างนี้นะเขาแกะเป็นรูปพระพุทธนะฮะรูปพระพุทธรูปพระประธานบางๆแค่นี้เองแค่นี้เองนะฮะบางๆพอให้เป็นรูปพอทีนี้เขากดปุ๊บนะฮะก้อน ปั้นก้อน ผงพุทธคุณนะฮะที่จะเอามาทำก้อนเขาก็กดลงในบล็อกนะฮะกดลงในบล็อกบางท่านก็ใช้ไม้กระดานกดนะฮะไม้กระดานกดบ้างนะครับหรือว่าใช้ไม้ปาดไม้ขูดก็แล้วแต่นะมันจึงมีร่องรอยของรอยปูนไต่บ้างหรือว่านอนด้นบ้างนะฮะมันก็จะเป็นรอยนะครับ บางองค์ก็จะเป็นหลังกระดานนะครับนี่คือ เขาไม่ได้ เอา บางคนสันนิษฐานว่าเอาก้อนพุทธคุณวางไว้แล้วก็เอาแม่พิมพ์ไปกดนะฮะมันก็มีค่าเท่ากันเพียงแต่จะกดลงข้างบนหรือกดข้างหน้าผลสุดท้ายเขาก็ต้องตัดข้างหลังนะฮะ ตัดนะครับมันก็จึงมีรอย นะครับผม อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับซึ่งท่านอาจจะรู้มากกว่าผมก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับคนไหนมีความรู้ก็แชร์กันแบ่งปันความรู้กันไปนะครับรู้1รู้2ดีกว่าไม่รู้อะไรเลยนะครับ รู้4รู้5ดีกว่าอวดรู้นะครับ <laughs> อย่างกับผมนี่ ผมพูดเท่าที่ผมรู้นะครับเนี่ยตรงนี้ยังมีนะฮะยังมีเหมือนเม็ดเกล็ดทองนะครับ องค์นี้จะเนื้อหนึกนะฮะเห็นไหมฮะ พวกสีน้ำตาลนี่คือคราบตังอิ๋วนะครับคราบตังอิ๋ว จึงทำให้พระหนึกแกร่งนะครับ เริ่มแรกเดิมทีก่อนที่เขาจะใช้ตังอิ๋วมาเนี่ยสมัยก่อนเขาใช้พวก น้ำอ้อยหรือว่าพวก กล้วยบดอะไรเนี่ยผสมนะครับพระมันจึงยุ่ยนะครับ พอ นานเข้านะฮะวิวัฒนาการความรู้นะฮะแล้วก็ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นหลวงวิจารณ์อะไรเงี้ยเขามีความรู้นะ ควรจะเอาน้ำตังอิ้วน้ำมันตังอิ้วนะมาผสมนะจะทำให้หนึกให้นุ่มขึ้นให้แกร่งขึ้นพระยึดตัวกันได้ดีอย่างเงี้ยนะ ก็เอามาให้ชมเอามาให้หลวงพ่อท่านหลวงพ่อท่านก็ ทำไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ คิดว่าพระสมเด็จไม่ได้คิดว่าทำองค์เดียวด้วยนะฮะผมคิดว่าทำมากทำเยอะมีหลากหลายนะครับมันจึงเป็นข้อถกเถียงกันไม่รู้จักจบจากสิ้นนะ ขนาดของเราว่าเซียนใหญ่ๆพอเราเวลาเราดูพระของเขาเราก็ว่าเก๊ <laughs> เวลาคนอื่นเขาดูพระเราเขาก็ว่าเก๊เราไปดูพระคนอื่นเขาเราก็ว่าเก๊ก็เรื่องของใครของมันใครชอบแบบไหนก็เก็บแบบนั้นนะครับมันไม่ได้องค์เป็นหลายสิบล้านเหมือนเขาเล่นกันนะฮะจะถูกจะแพงมันอยู่ที่กำลังนะผมว่าบางคน มีกำลังเขาซื้อองค์เป็นล้านเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนนะฮะ แต่เราถ้าเรากำลังน้อยนะครับทรัพย์เราน้อยซื้อองค์50 บาทองค์ละ100เราก็ว่าแพงนะฮะทั้งนั้นที่ มันมูลค่ามันอยู่ที่ความพึงพอใจของคนมากกว่านะฮะ ไม่ อย่างพวกเศรษฐีเงินถุงเงินถัง เขาหาเงินได้ปีปีหนึ่งหลายสิบล้านหลายร้อยล้านเอามาซื้อพระองค์ละล้านมันก็แค่เศษเงินเขานะครับ อย่างเรานะครับหาเงินได้เดือนละ10,000 กว่าบาท 20,000 เราไปเช่าองค์ละ500 600มันก็อยู่ที่กำลังเราเช่าได้นะครับบางคนหาเงินได้เดือนละแสนเช่าพระองค์ละ10,000 20,000ก็เช่าได้เพราะเขามีกำลังนะฮะเพราะฉะนั้นการตีราคาค่างวดพระนี่ไม่มีถูกไม่มีแพงนะ มีแต่กำลังทรัพย์นะครับและคือความพึงพอใจระหว่างคน ชอบพระกับคนไม่ชอบนะฮะคนชอบเท่าไหร่เขาก็จะเอานะครับ ถ้าไม่ชอบบาทหนึ่งเขาก็ไม่ซื้อนะครับถ้าเขาชอบ100เขาก็เอา1,000เขาก็เอา ล้านหนึ่งเขาก็เอานะครับ หลายคนนะฮะพยายามจะส่งพระมาให้ผมนะครับคือไม่ต้องส่งมาหรอกครับถ้าผม ส่งมาผมก็ไม่เช่าหรอก <laughs> ผมอินดี้นะฮะถ้าผมอยากเช่าผมเช่าของผมเองผมหาของผมเองนะครับไม่ต้องมานำเสนอผมนะฮะ ต้องขออภัยนะฮะพูดตรงๆนะฮะพูดตรงๆบางคนก็ รบกวนกันเกินไปก็ไม่ดีนะครับคือผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ได้เป็นเซียนมานั่งเช่าพระนะครับ ผมมีโอกาสได้เจอพระสวยๆผมก็เช่านะครับไม่ใช่ว่าผมจะมานั่งตั้งหน้าตั้งตาจะเช่าพระนะครับไม่ใช่นะฮะ ส่วนใครจะเช่าพระผมผมให้เช่านะ <laughs> โอเคไหมแฟร์ๆกันนะโอเคนะฮะแฟร์ๆกัน นะฮะพระผมมีเยอะนะครับบางทีผมไปนู่นไปนี่ผมเจอ นู่นเจอนี่ผมสวยผมถูกใจผมก็เช่านะครับแต่ผมไม่ได้ โอ้โหทำเป็นธุรกิจทำเป็นกิจจลักษณะนะครับคือ แบ่งปันกันได้นะครับคือผมทำงานก่อสร้างนะครับผมทำงานก่อสร้างผมเป็นช่างนะครับดูเล็บมือนี่ดำปีเลยนะฮะเล็บมือดำปีเลย นะฮะ ทำงานก่อสร้างไม่ได้เป็นเซียนพาณิชย์นะครับ ก็พอมีความรู้บ้างนะครับไว้เก็บสะสมส่วนใครชอบตามแนวทางผม ก็อาจแบ่งปันกันนะครับในฐานะพี่ๆน้องๆนะครับแบ่งปันกันหลักร้อยหลักพันนะครับไม่ได้มาขายพระองค์เป็นล้านเป็น10 ล้านและไม่ได้มาทำธุรกิจพระด้วยนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ ขออนุญาตบ่นนะฮะ <laughs> ขออนุญาตบ่นและพูดชี้แจงให้ฟังนะครับ บางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยส่งไลน์มาให้ผม เฮ้ยผมหลับอยู่ผมตกใจนะพูดตรงๆพูดตรงๆนะฮะ แต่ตอนเช้าตอนกลางวันส่งได้ผมก็ช่วยดูให้ได้นะฮะแต่บางทีเราก็ต้องเกรงใจกันบ้างนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายท่านไม่ต้องส่งให้ผมดูหรอกผมดูยังงูงูปลาปลาบางคนก็ยังติผมว่าพระเก๊อยู่เลยแต่ผมไม่ได้สนใจผมมีแนวทางของผมแค่นั้นเองนะครับ นี่ เห็นอะไรบ้างหรือยังฮะเห็นอะไรบ้างหรือยังนะครับ เนื้อนุ่มสวยนะครับ ขออภัยนะครับผมที่พูดจาอะไรบางทีอาจจะก้าวล่วงไปบ้างนะครับก็พูดให้มันชัดเจนชี้แจงให้มันชัดเจนนะครับ เข้าใจก็ดีไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพนะครับด้วยความห่วงใยนะครับโควิดกำลังระบาดก็ขอให้ท่านดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับอากาศหนาวบ้างเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ